เด็กชายอะไรนะ นามสกุล รอดนวล แล้วก็บอกว่าชอบ กิจกรรมอะไรงานอดิเรกชอบอะไร เล่นกีฬา ฟุตบอล อยากเป็นอะไร อนาคต เอานึกไม่ออก เอาแบบชัดๆนี่มองตามองตา มองตาเลยนี่ มองตา เป็นเด็กนักเรียนแดแล้วต้องแบบชัดเจนใช้สายตา ประสานสายตาใช้วาจาที่ชัดเจนเร็ว อย่าเกาหัวนะไม่มีอะไรคันหรอกนะ ผมชื่อเด็กชาย อะไรครับ
ชื่อเด็กชายมูลหนู
เอาอย่าหัวเราะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเขินม้วนไปอยู่ใต้เก้าอี้ซะ แล้วก็ งานอดิเรกชอบอะไร ฟุตบอลฟุตบอลอีกแล้วทั้งห้องทั้งมั้งเนี่ย แล้วก็โตขึ้นอยากเป็นอะไร อนาคตฉันอยากเป็น เอา ฉันอยากเป็นอะไรครับ ผมอยากเป็นอะไรครับ ไม่มีไม่อยากเป็นอะไรเลยในชีวิตนี้ อยากอยู่บ้านเฉยๆ เอาหมายเลข 4
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์เดินแก้ว
ธนวรรณเรือนแก้ว อะไรแก้วอ่ะ